สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก กันตนา น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ เสนอ นาทีฉุกเฉิน PTT Lubricants คิดค้นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์แต่ละประเภทโดยเฉพาะ แปรงสีฟันซิสเทมมา สาวจีนใจเด็ด ฮึดสู้โจร สู้ไม่ปล่อย
สัญชาตญาณนะฮะเป็นครูอะไรนี่เป็นครูเขาก็กระโจนลงกระโจนลงก็คว้า
น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ก่อนหน้านี้เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งสองท่านเนี่ยไปเที่ยวอยู่ในย่านตรอกข้าวสารพอได้เวลากลับแกก็จะกลับที่พักที่พักแกอยู่ในเขตท้องที่สน.บางรัก
ไปไหนครับ
Two Man Hotel.
Man Hotel. โอเคโอเค Okay, yeah.
และพาหนะที่สองนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนเลือกใช้ในการเดินทางกลับที่พักก็คือ รถสำล้อครับ เพราะสามารถสัมผัสและชื่นชมกับบรรยากาศของกรุงเทพยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี แต่จู่ๆก็เกิดนาทีฉุกเฉินไม่คาดฝันขึ้น
ในจังหวะที่ชะลอรถ จักรยานยนต์นี้ก็กระชากกระเป๋า
เมื่อมาถึงบริเวณแยกสี่พระยาตัดกับถนนมหานคร จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นเข้ามาประกบรถสำล้อของพวกเธอ
เขาก็คว้าฮะคว้าตามเหมือนกับคนเราหวงทรัพย์พอคว้าตามเสร็จตัวเขาก็สัญชาตญาณนะฮะเป็นครูอะไรนี่เป็นครูเขาก็กระโจนลงกระโจนลงก็คว้า มันมีก้านเหล็กหลังเบาะมาคว้าได้พอดี
หลังถูกกระชากกระเป๋า วินาทีนั้นมิสลีนีก็ตัดสินใจกระโจนเกาะราวเหล็ก ซึ่งอยู่ด้านหลังมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายทำให้ตัวของเธอถูกลากไปกับพื้นถนน
ในจังหวะนั้นน่ะผู้โดยสารชาวจีนอีกหนึ่งคนที่อยู่บนรถซึ่งเป็นเพื่อนมาด้วยกันเป็นตำรวจจีนเนี่ยนะครับเป็นตำรวจหญิงแกก็รีบโดดลงจากรถ
Stop, stop, stop.
ด้วยความตกใจและเป็นห่วงเพื่อนมิสเรนมินจึงรีบลงจากรถสำล้อโดยลืมหยิบทั้งกระเป๋าและถุงใส่เสื้อผ้าของเธอลงมาด้วย
พอลงจากรถมาสำล้อแทนที่จะหยุดช่วยเหลือหรือช่วยดูแลก็ขับรถหนีออกไป
ขณะที่มอเตอร์ไซค์ของคนร้ายกำลังลากมิสลีนีติดไปด้วยนั้น ก็มีผู้โดยสารซึ่งอยู่ในรถแท็กซี่คันหนึ่งเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี
ผมรับผู้โดยสารจากสะพานผ่านฟ้า เพื่อที่จะไปส่ง สามแยกเจริญกรุง พอไปตัดเข้าแยกสี่พระยาปั๊บ
Hey, you, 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 you.
สักพักหนึ่งผู้โดยสารข้างหลังผมก็เลยสะกิดให้ผมดู
Hey, you, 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 stop, you, you, you.
อยากจะหยุดภาพที่ว่า ผู้หญิงถูกลากแค่นั้นเองอะแต่เรื่องอะไม่ได้ไปคิดว่ามันคือเรื่องอะไร
เผยนาทีจับโจรช่วยชีวิตสาวจีนช่วงหน้า
เป็นคันอื่นไม่ใช่คันผมเขาก็คงจะทำแบบผมเหมือนกัน
นาทีฉุกเฉิน ผงซักฟอกเปาเอ็มวอชมี MES ที่สกัดจากพืชธรรมชาติ Toyota Hilux Vigo Champ TRD Sportivo ใหม่ ขับเคลื่อนคนดีกับ Toyota หลังจากที่นักท่องเที่ยวสาวจีนซึ่งโดยสารรถสำล้อกลับที่พักถูกคนร้ายวิ่งราวกระเป๋าเธอจึงตัดสินใจกระโจนเกาะมอเตอร์ไซค์คนร้ายซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่นกฤษขับแท็กซี่ผ่านมา
You see, you.
คือว่าผมมองกระจกข้างทีนั้นผมก็เห็นผู้หญิงถูกลากไปแล้วก็คือแบบเขาร้องลั่นไปตามพื้นเลย
ทั้งเสียงร้องและภาพที่เห็นทำให้นกฤษรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดของหญิงสาว
ถ้าผู้หญิงก็ปล่อยก็คือว่าหยุดแต่ก็ไม่รู้แต่คือว่าแค่อยากหยุดภาพตรงนั้นน่ะไม่ให้เขาลากผู้หญิงไปโดยที่ยังไม่รู้หรอกว่าคือเรื่องอะไร
นาทีนั้นนกฤษตัดสินใจขับรถปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเพื่อช่วยเหลือหญิงสาว
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่เฮ้ยพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนดินั่งลงก่อนผมก็ ลงจากรถมาแล้วผมก็เดินมาหาผู้ชายบอกไอ้นี่มีอะไรกันแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำผมไม่ได้กระชากนะมันเกี่ยวมาเองผมก็เลยบอกเอางั้นเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวรอตำรวจมาแล้วค่อยคุยกัน อย่าล่างลง
ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบของสน.บางรักผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีพวกเขาจึงเข้าจับกุมตัวคนร้ายและให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีน
จากการสืบสวนว่าผู้ขับขี่รถสาธารณะ แทนที่จะเป็นผู้เสียหายหรือประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ ได้ข่าวว่าระยะหลังเริ่มมีบางส่วนเข้ามามีส่วนเป็นคนร้ายเสียเอง นะครับจากข้อมูลรายนี้ทำให้เราแน่ชัดเลยว่าสามล้อรายนี้จะต้อง มีส่วนเกี่ยวข้อง
จากคำให้การของคนร้ายทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ารถสำล้อที่นักท่องเที่ยวนั่งมามีส่วนรู้เห็นด้วยเมื่อขับมาถึงบริเวณถนนที่โล่งมืดคนขับก็จะชะลอรถและให้สัญญาณคนร้ายซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ลงมือก่อเหตุ
ตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถตรวจสอบจากเพื่อนตรวจสอบชื่อก็รู้ว่าเขาพักอยู่ที่ไหนเราก็ส่งสายสืบพิสูจน์ติดตามจับกุมในทันทีทันใด
เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวคนขับรถสำล้อได้ที่ห้องพักบริเวณถนนเพชรบุรีซอย 2พร้อมทรัพย์สินที่ติดไปกับรถโดยผู้ต้องหายังรับสารภาพว่าเคยก่อเหตุเช่นนี้มาแล้วถึง2 ครั้งและเลือกเหยื่อที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะผู้หญิง
การป้องกันง่ายๆผมก็คิดว่าการนั่งรถแบบนี้เนี่ยไม่ควรใส่เสื้อที่เปิดคอนะครับมีปกปิดมิดชิดเรียบร้อยหน่อยถ้าคุณนั่งด้านซ้ายคุณก็สะพายกระเป๋าไว้ด้านขวาสิเอาไว้ตรงกลาง ถ้าคุณนั่งด้านขวาคุณก็สะพายกระเป๋าไว้ด้านซ้ายเอาไว้ตรงกลางเหมือนกันอย่าเอากระเป๋าเนี่ยห้อยออกไปด้านนอกตัวรถ นะครับเพราะด้านนอกตัวรถเนี่ยคนร้ายเข้าประกบก็กระชากง่าย นะครับถ้าใส่เสื้อเปิดคอเข้ามาข้างหลังก็กระชากง่ายอันนี้เป็นการป้องกันแบบพื้นๆเลยผมคิดว่าควรเอาไปใช้อย่าประมาท
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในเวลากลางคืน และไม่เพียงเท่านั้นยังตรวจพบสารเสพติดในตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนอีกด้วย
แท็กซี่รายนี้ที่ผมต้องชื่นชมเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ตำหนิผู้ขับขี่รถสาธารณะในกรณีขับสามล้อสาธารณะที่กระทำตัวผิดกฎหมายแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ชื่นชมผู้ขับขี่รถสาธารณะที่เป็นรถแท็กซี่นะครับประสบเหตุที่มันไม่ชอบมาพากลก็หยุดช่วยเหลือ
จากเหตุการณ์นี้ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนได้รับบาดเจ็บบริเวณขาและก้น เคราะห์ยังดีที่ไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิต อีกทั้งยังได้ทรัพย์สินกลับคืนมาทั้งหมด
เป็นคันอื่นไม่ใช่คันผมเขาก็คงจะทำแบบผมเหมือนกันก็มีความรู้สึกดีว่าเราก็ยัง ได้ทำในสิ่งที่ดีๆ
โตโยต้าร่วมขับเคลื่อนคนดี มอบเงิน 2,000 บาทให้กับแท็กซี่พลเมืองดีณกฤษสุวรรณเลิศ ขอขอบคุณ หากคุณมีเรื่องราวเตือนภัย ติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ หรือทางนาทีฉุกเฉินแฟนเพจ นาทีฉุกเฉิน